สำหรับคลิปย่อกรมาติดตามกันต่อซึ่งก่อจะเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวของกับเทคโนโลยีอุปกรณ์ทางทหารและก็อวิทยาศาสตร์ทางทหารใหม่ๆซึ่งเนื้อหาต่างๆอยู่ในคลิปเป็นเนื้อหาที่มีการรวบร,รวมเอาข้อมูลที่เกี่ยวของกับอุปกรณ์ที่มีการบันทึกเอาไว้อยู่ในอินเทอร์เน็ตนำมารวบรวมเหยียบเพี้ยงเป็นเนื้อในใ,นใจควบเผื่อนำมารายงานให้กับนผูมชมมในรับผู้และก็เข้าใจกันในแง่ของทางทหาร ซึงเหนือในของช่องบอได้มีจุดประสงค์เป้าหมายในการยะลปะเมิดหรือการหลอกลวงหรือการเฮดคอนเทนต์แบบสแปมแต่อย่างใดแต่จะเน้นไปที่การหายค้มหูในด่านของอุปกรณ์ทางทหารชนิดต่างๆที่มีการคิดค้นและพัฒนาขึ้นอยู่ทั่งโลกในปัจจุบันและสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวของกับเทอร์อมินหบที่มีการนำใส่อยู่ในผักส่วนของถอากาศของเล่า ทรงต้องยอมรับว่ากองทัพอากาศของเล่าในอดีตที่ผ่านมากก็เคยมีการนําใส่ประจาการเครื่องบินหกขับไล่โจมตีนบตังแต่สวงสมัยสงครามอินโดจีนโดยในยุคนั้นกองทัพอากาศของลาจะนําใส่เครื่องบินหกขับไล่ในรุ่นเ I g มไเหรือ Mi ิกโซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นเครื่องบินหกที่มีประสิทธิภาพและก็มีความทานสมัยสูงและมีการนําใส่ยางแร่ห้าย ต่เมื่อมาจนถึงในปัจจุบันเทคโนโลยีนั้นก้าวหน้าไปไกลหลายเหตุให Mix ้มิกโซเอตที่ว่าเป็นเทคโนโลยีเก,าาก่าไรก็หลาสมัยทรงพพเดชหายกล้องถออากาศของหลายๆประเทศรวมทั้งกล้องถออากาศของเราเองก็มีการปดประจําการมิกโซเอตและก็มีการสรั่งสื่อเอาเครื่องบินรุ่นใหม่เข้ามาใส่งานทดแทนโดยเฉพาะแมนเครื่องบินในรุ่นยักษ์0ซึ่งถือที่ว่าเป็นจุดกําเนิด ขังไม่สาหรับถับอากาศของเลาาในการสัางสื่อเครื่องบินฝึกเทนเนอร์ประสิทธิภาพสูงแบบหม่จากรัสเซียโดยการสัางสื่อยกักษ์หนึ่งสามศูนย์ของกองทัพอากาศลาามีจุดป,ประสงค์เปาหไม้ในการยาับฝืนฟูกองทัพอากาศให้มีศักยภาพค้อมพร้อมในการนําใส่เครื่องบินหบอัปไลน์สมัยใหม่ที่มีประสิทธิภาพที่สูงยิ่งขึืนจากไข่ของรัสเซีย โดยการลงนามในการัดสือจัดหาแมนเกิดขึ้นนับตั้งแต่ส่วงเดือนสิงหาปี2017กองทัพอากาศของเรามีการสั่งสื่อยักษ์130จากลเสเซียจำนวนทางมดก็คือ10บล่ําชั้นในเบื้องต้นก็มีการส่งเหมาะประจําการแหลกประมาณ4ี่ลัแต่ว่าตกไปหนึ่งลัในส่วงวันที่4เดือนตุลาปี2 0 2 4ซึ่งในระหว่างการฝึกสอบในเขตพื้นที่ของแขวงสิงขงวางทรงโพเด็ดหายมนักบินจำนวน2หนายเสียชีวิต แตเหตุการณ์ในรข้งนี้นับว่าเป็นการสูญเสียรข้งแรกและก็ขังสำคัญสำหรับกองทัพอากาศของเราเลยก็ว่าได้แต่ก็ดันทิ้งกันดีว่าจุดประสงค์ปอกไม้ที่แท้จริงสำหรับกองทัพอากาศของเรานั้นโบ่ไรยุดหนึ่งเฉพาะแต่การนำใส่เครื่องบินแบบยักษ์หนึ่งสามศูนย์ของรัเสเซียเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเครื่องบินที่ไม่มีประสิทธิภาพที่ว่าสูงยิงขึ้นในข่ายของทางรัเสเซีย เนื่องจากวันในปัจจุบันนี้มีการเปิดเผยข้อ,ขอมูลรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับนักบินจำนวนหนึ่งของกองทัพอากาศของลาีิได้มีการดำเนินการฝึกบินอยู่ที่ประเทศรัสเซียข้อมูลดังกล่าวมีการเผยแร่โดยบรรดาหนักเฮี้ยนหรือนักบินที่กำลังดำเนินการฝึกสอบการนำใส่เครื่องบินขับไล่จากรัสเซีย ซึ่งมันก็ได้มีคลิปวิดีโอที่มีการเผยแร่ออกมาซึ่งได้สะท้อนเห็นว่าปัจจุบันนักบินของอากาศของล่าถือว่าเริ่มทําการบินเครื่อบินหกับหลายทีมันมีขนาดใหญ่และมันมีประสิทธิภาพที่สูงกว่ายักษ์หนึ่งสามศูนย์แล้วโดยเฉฟาะแมนเคือบินหกับลายแบบสูสามสิบซึ่งปัจจุบันยังบอสามารถระบุรุ่นได้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นซูสามสิบในเวอร์ชันใดเพราะวูสามสิบนั้นมีหลายเวอร์ชันที่แตกต่างกันออกไป นับแต่งแตุุ่่ต้นแบบจนเึงิงหลุนใหม่หลาสุด SM2 แต่้าหากว่าขกองทอากาศของเรามีการสั่งซื้อก่อประเมินการกันวันหนาจะเป็นรุ่นซูส0สิ SME รุ่นเดียวกันกับกองทัพอากาศของเมียนมาที่มีการสั่งซื้อไปในปัจจุบันและตามข้อมูลชี่มีการเปิดเผยออกมาระบุวา นักบินของกองทัพอากาศของเราทีมีการส่งไปปฏิบัติงานในการฝึกอบรมการนำสายคือค่องบิัปไลจากลเสเซียในรุ่นซูสา0นิปนัมีขอนขานจำนวนที่จะจำกัดก็คืออยู่ที่ประมาณซิหน่ยแต่วันในส่วนดังกล่าวก็ยังมีการขัดเลือกยางเข็มงวดโดยเฉพาะในด้านของคมพรมด้านสุขภาพเหตุให้นักบินไายนายผ่านการทดสอบซึ่งจะเห็นในอย่างชัดเจนว่าการสั่งสื้อครื่องบิขับไลเข้ามาประจำการถือว่าเป็นเรื่องอยากแล้ว การนำใส่นักบินหรือบุคลากรทางทหารในการควบคุมอุปกรณ์ดังกล่าวก็ยังเป็นเรื่องที่หยุ่นยากและก็ซับซ้อนยิ่งขึ้นและสิ่งนี้ก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในหลักฐานที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าในอนาคตอันใกล้กองทัพอากาศของเราอาจจะเลือกเป็นเครือ่องบินขับไลยแบบซูสามสิบซึ่งอาจจะมาในเวอร์ชันซูสามสิบ SME และในแง่ของประสิทธิภาพตลอดจนราคา ปัจจุบันในตามข้อ,ขอมูลที่มีการเปิดเผยระบุว่าค,คือีรถขับไล่ในหนุนซู30สําำหรับเวอร์ชันส่งออกจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ3 5ถึหาเทงรับ40หลัานเหรียญดอลลา,าร์สหรัฐซึ่งอว่ามีราคาที่ถือเมื่อเปรียบเทียบกันกันกบค,คือรถขับไลยในขายของทางตะวันตกแต่ว่าจุดเด่นของซู30ก็คือมันมีกิจความสามารถที่หลากหลายในการนำมาใส่ บอกว่าในภารกิจของการต่อสู้ทางอากาศภารกิจในการโจมตีทางผักตื้นดินทางทะเลความสามารถในด้านของการนำใส่ระบบอาวุธที่หลากหลายด้วยเหตุผลดังกล่าวเหตุหายสูซามซิปยังกลายเป็นตัวเลือกสำหรับกองทัพอากาศของหลายประเทศทั่วโลกก็มีการสั่งสื่อไปประจำการซึ่งในปัจจุบันอยู่ในภูมิภาคอาเซียนก็มีหลายประเทศที่นำใส่เครื่องบินหกับไลในตระกูลดังกล่าวก็นับแต่งแต่ กองทัพอากาศของเมียนมามีการสั่งซื้อซู -30 จากรัเสเซียไปจำนวนทั้งหมด10ลำในรุ่นซู -30 SME และกองทัพอากาศของมาเลเซียมีการประจําการซู -30 จำนวนประมาณ18ลำในรหัสซสู -30 MKM และต่อมาก,ก็จะเป็นกองทัพอากาศของอินโดนีเซีย ก็มีการนำใส่ซูส0เส้นเดียวกันในรหัส MKK MK2 ซึ่งมีการประจำการจำนวนทั้งหมดประมาณ16ล่มและสุดท้ายก็คือเวียดนามก็มีการนำใส่คือบิโลครับลายแบบซู -30 ของราเซียได้หลุนของซู -30 MK2 ซึ่งมีการสั่งซื่อหลายก็ประจำการจำนวนทั้งหมดก็คือประมาณ32ล่ําและในอนาคต สำหรับกองถัพอากาศของล่าวที่ว่ามีโอกาสควมเป็นไปได้่อนขางยีสูงเป็นพิเศษสำหรับการประจำการเครื่องบินหคขับไล่ยในหลุ่นดนังลกาวและได้ดั่งของศักยภาพขีดความสามารถของการหกของเครื่องบินขับไล่ยแบบซูสามก็เริ่มจากระบบควบคุมการบินระบบเอวิเรสซูสามมีการนำใส่ระบบเลดร์หลากลาหลายรุ่นขึ้นกับตระกูลซูสวาวายูในรุ่นใด ยางเซนซู30 S M 2รุ่นใหม่หล่าสุดจะนำใส่ระบบเรดราแบบ EBS E ซึ่งเป็นระบบเรดร์ที่มีความทันสมัยเทียบเท่ากันกันกบ,บระบบเรดราของซู5 s มีิบมีักการกอดจับไกลหลายกว่า400กิโลเมตรแ่จะหากว่าเป็นเวอร์ชันของการส่งออกทั่วไปจะนำใส่ระบบเรดราในรุ่นของ m มเยหรือว่าระบบเรดารุ่นของ N 0 1 1 M ก็จะมีลักษณการก,กวดจับไกลนับแต่งแต่3 5 0หน่ยหาซึงับ40 0กิโลเมตรและสิ่งสําคัญก็คือสามารถทําการล็อกเป่าไม้หลายๆจุดพร้อมกันก็คือประมาณ8ถึงรับ30เป่าไม้ซึ่งนี่เป็นจุดเด่นของระบบเลดราจากฝั่งของรัสเซียและนอกจากนีสู่30ก็ยังติดตั้งอุปกรณ์การคนหาเป่อไม้โดยขึ้นความห่อนหรือว่าแสงในรุ่น IRST แบบ OLS 30 ซึ่งจะเป็นระบบที่ขนหาเปลาไม้โดยึ้นความห่อนแบบอินราเรตแบบเดียวกันกันกบระบบ IRST ที่นำใส่กับก i p เฮนแต่ว่าเป็นการผลิตจากคนละค่ายขายลาเซียและก็ขายของสวีเดนโดยระบบดังกล่าวก็จะมีลัศมีการกวดจับอยู่ที่ประมาณ50กิโลเมตรในการนำใส่ควบคูก่กันกับจรวดมิสไซล์อากาศสู่อากาศแบบระย,ยะสั้น r 3 7ที่มีระยะการยิงประมาณเสาหาทั้งกับ30กิโลเมตร สรุปโดยร่วมแบบคร่าวๆก็คือซู3 0เป็นคือบินหบที่ถือออกแบบขึ้นมาสําหรับการปฏิบัติงานในทุกๆสภาพการบอไว่าจะเป็นการหบทางผักพื้นดินการสู่หบทาอากาศหรือการโจมที่ปอาหม้ทางทะเลเนื่องจากว่ามันสามารถนําใส่อาวุธแต่ย่างหลากหลายโดยเฉพาะแมนจรวัดอากาศสูบอากาศแบบระยะไกลในรุ่นของ R เจและก็ R 3 7 M มีระยะการ PI, ยิงนับตั้งแต่ห0 0่อยจนถึงรับ3 8 0ลยกิโลเมตรซึ่งบรรดาระบบจรวดมิสไซล์เรานี่เคยถือนำใส่อยู่ในสมรภูมิการสู่หบตัวจริงมาแล้วในสงครามยูเครนและนอกจากนสู้สูมสยังสามารถดำเนินภารกิจในการโจมตีทางผาผืนดินแบบระยะไกลที่มีประสิทธิภาพสูงเกิดการนำใส่จรวดนำวิธีตรอชฟอร์แมนจรวดนำวิจิตรในตระกูล kh เัส3บหา k h 5 9รวมช่างเจลวต่อต้านขึ้นแรงซีเลดาที่ออกแบบสำหรับการจัดการกับบรรดาระบบป,ป้องกันบรรยกาศแบบ X 3 1 Crystal และในอนาคตเฮ่ากองกอมาหลุดน,นำการวักคทาบอากาศของเราจะมีการนำใส่เคืองบินขับไล์ในหลุนดังกล่าวหรือบอแต่โดยการประเมินการโดยส่วนตัวของแ a c แอด m o n แล้วถือว่ามีโอกาสคนเป็นไปได้สูงสำหรับซู30